แปลไทยโดยนักอ่านย้อนวัยฝากลงที่แรกตูมตามมังงะ ขอโทษนะครับผมชื่อลินตี้ผมบังเอิญได้ยินว่าคุณกำลังต้องการคนงานในฟาร์มคือว่าพวกเราขอทำงานนั้นได้ไหมครับ หนูแมตตี้ค่ะ โอ้โหนั่นมันใบสมัครคนงานของเราตั้งแต่ตอนนั้นแล้วนี่นะ นี่พวกนายมาจากที่ไหนกัน อ๋อเป็นแบบนั้นเองงั้นหรอครับ แต่เราก็กำลังคุยกันเรื่องที่จะรับคนงานเพิ่มอยู่พอดีเพราะงั้นเข้ามาข้างในก่อนเถอะ เรามาคุยกันระหว่างทานอาหารไปด้วยดีกว่า ทอดเนื้อวูก้าสไลด์กับเนยในกระทะร้อน ตอนนี้ข้างนอกคงหนาวน่าดูเพราะงั้นฉันก็เลยอยากจะให้พวกเขาได้ทานอะไรร้อนๆสักหน่อยอ่ะ จากนั้นก็ผัดหัวหอมกระเทียมสับและเห็ด ผัดจนกว่ามันจะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองทองแล้วเติมซอสมะเขือเทศเครื่องเทศอีกสักหน่อยแล้วก็เติมเบียร์เข้าไปเพื่อเพิ่มรสชาติ ช่างเป็นกลิ่นที่หอมหวานจริงๆ ความใส่ใจนี่แหละนะก็คือความลับของความอร่อยโดยที่เราไม่ต้องพึ่งผงชูรส ไม่ใส่ผงชูรสจะอร่อยได้ไง แต่ความใส่ใจมันก็สำคัญจริงๆนั่นแหละ แล้วก็ปล่อยมันไว้สักพัก เนื้อตุ๋นก็จะพร้อมรับประทาน นี่มันคือเนื้อเหรอ ฉันทำมันไว้เยอะเลยล่ะเพราะงั้นทานให้เยอะๆเท่าที่ต้องการเลยนะ ครับ เนื้อนุ่มแถมน้ำซุปยังเข้มข้น รู้สึกได้ถึงความอบอุ่นที่แผ่ซ่านไปทั่วร่างกาย มันรู้สึกดีที่สุดไปเลย ขอบคุณนะครับสำหรับอาหารมื้อนี้เป็นอาหารมื้อที่อร่อยที่สุดเท่าที่พวกเราเคยกินมาเลยล่ะครับ นี่พวกนายดูจะหิวมากๆเลยนะเพราะงั้นกินเยอะๆได้เลยนะ <laughs> ที่สำคัญพวกนายบอกว่าพวกนายอยากทำงานที่ฟาร์มของฉันนะสิ มีเหตุผลอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าถึงอยากจะทำงานที่นี่ ครับพวกเรารักสัตว์ครับและถึงแม้พวกเราทั้งคู่จะไม่มีความรู้ในการทำฟาร์มมากนักแต่พวกเราจะพยายามเรียนรู้แน่นอนครับ คุณเอเลน่าครับ
ค่ะ พวกเขาพูดความจริงแน่นอนค่ะ แต่อย่างไรก็ตาม พวกเขาทั้งคู่กำลังซ่อนความจริงเกี่ยวกับพวกเขาอยู่ค่ะ
ฉันต้องขอโทษจริงๆนะแต่ขอดูมือนายสักหน่อยจะได้ไหม พวกนั้นมันรอยช้ำจากการใส่กุญแจมือ พระเจ้า นี่พวกนายเป็นอาชญากรงั้นหรอ
เดี๋ยวสิคะ ก็จริงอยู่ที่พวกเราเคยถูกคุมขังอยู่ในคุก แต่ว่าเรื่องที่พวกเราต้อง
แมตตี้ ผมต้องขอโทษจริงๆนะครับ ที่ไม่ได้บอกความจริงกับทุกคนตั้งแต่แรก แต่ได้โปรดเชื่อผมเถอะนะครับ ว่าพวกเราไม่ได้มาที่นี่ด้วยเจตนาไม่ดี แล้วผมเองก็เข้าใจดีว่า ถ้าหากจะขอให้คุณจ้างพวกเรา มันก็คงจะเป็นเรื่องที่มากเกินไป
พี่คะ
เราไปกันเถอะ
เดี๋ยวสิ พี่คะ พี่กำลังทำอะไรคะเนี่ย พวกเขาออกจะดูเป็นคนดีนะคะ อย่างน้อย พี่ก็ควรบอกความจริงออกไปนะคะ
แมตตี้ ต่อให้พวกเราจะอธิบายสถานการณ์ของพวกเราออกไป พวกเราก็เปลี่ยนความจริงที่ว่า พวกเรานั้นเป็นอาชญากรไม่ได้อยู่ดี อีกอย่างพี่ก็ไม่อยากจะทำร้ายน้ำใจพวกเขาที่พวกเขามีต่อพวกเรา นี่ แต่น้องไม่ต้องห่วงไปนะ พี่ไม่ได้เสียใจกับสิ่งที่พี่เพิ่งทำลงไปแม้แต่น้อย
หนีออกมาทั้งๆที่เพิ่งได้กินอาหารอร่อยๆแบบนี้ พี่ไม่เสียใจจริงๆหรอคะ
ในบรรยากาศแบบนั้น ต่อให้อาหารจะอร่อยแค่ไหน ก็คงจะกินต่อไม่ลงแล้วล่ะ
พี่คะ
นี่แอลสองคนเมื่อกี้ นายจะไม่รับพวกเขาไว้จริงๆงั้นหรอ ก็ไม่ว่าฉันไม่อยากจะรับนะ แต่พวกเขาก็คงจะลำบากใจที่ต้องปิดบังบางสิ่งกับพวกเราเหมือนกัน แล้วต่อให้ฉันจะรับพวกเขาเข้ามาทำงาน การทำงานในฟาร์มของพวกเขาก็คงจะอึดอัดไม่ใช่น้อย แต่มันก็ยากอยู่นะ ที่จะเจอคนแบบนี้ ใช่ ฉันเดาว่าเราก็คงต้องเอาใบปลิวไปติดตามเมืองรอบๆแล้วล่ะ อ๋อ เครื่องเทศหมดอีกแล้วฮะ ช่วงนี้ลูกค้าเยอะซะด้วยสิ <coughs> เวียนหัวชะมัดอะเวทนั้นมันใช้ยากขนาดนั้นเลยเหรอคาถาอัญเชิญปกติไม่น่าจะทำให้นายเหนื่อยได้ถึงขนาดนี้นะ เฮ้ย มันก็ใช่แหละ แต่ถ้าจะให้ร่ายเวทโดยที่ไม่เหนื่อย ฉันก็คงต้องกินหัวใจของพระเจ้าแล้วล่ะ เอ๋ นี่ เอา นี่มันอะไรกัน ความรู้สึกแบบนี้ไม่เคยเป็นมาก่อน ฉันรวบรวมมานาเหมือนกับปกติไม่ได้ เอาเกิดอะไรขึ้นกับนาย เอา
ถ้าฉันรู้ว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้กับฉัน ฉันคงติดตามคุณไปตั้งแต่วันนั้นแล้ว เอา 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 นี่ เอาตื่นสักทีเถอะ
รูลิน
นายไม่เป็นอะไรแล้วใช่ไหม
ฉันโอเคแล้วล่ะ มานาของฉันมันก็แค่หมดไปชั่วขณะเท่านั้น เพราะงั้นไม่ต้องเป็นห่วงนะ
มานาหมดเนี่ยนะ นายเป็นถึงจอมเวทระดับ9เชียวนะ
ก็บอกว่าฉันไม่เป็นอะไรแล้ว เลิกเป็นห่วงฉันได้แล้ว
มีอะไรที่ฉันพอจะช่วยนายได้บ้างไหม
ฮะ
ฉันจะบอกนายว่า วันนี้ฉันจะเป็นคนดูแลนายเอง
เอ๋ ถ้าอย่างนั้นฉันขออะไรเธอสักอย่างจะได้ไหม
เฮ้ย เขาบอกว่าเขาจะขออะไรฉันสักอย่าง แต่เขากลับให้ฉันทำอาหารเนี่ยนะ ฉันทำอาหารไม่เป็นนี่นะ แต่นี่เป็นครั้งแรกที่เขาอยากจะกินอาหารฝีมือฉันเชียวนะ มันหนาวมากเลยนะคะ ถึงพวกเราจะพยายามหางานทำในเมืองนี้ แต่ทุกที่ก็ปฏิเสธเพราะเราเป็นนักโทษ เพราะงั้นเราขอให้เจ้าของร้านคนนั้นรับเราไว้สิคะพี่ ไม่งั้นเราจะผ่านฤดูหนาวนี้ไปได้ยังไงกัน
อย่างน้อยตอนที่เราอยู่ในคุกมันก็อุ่นกว่านี้ แมตตี้ พี่ทนต่อไปแบบนี้ไม่ไหวอีกแล้ว เราผ่านอะไรมาตั้งมากมาย พี่จะไม่แคร์ไม่สนสายตาคนอื่นอีกแล้ว
หนูเองก็เห็นด้วยกับพี่ค่ะ เราขโมยอาหารแมวจากร้านอาหาร ตอนนี้เรากลายเป็นอาชญากรจริงๆแล้วนะจ๊ะพี่จ๋า
ถูกต้องไม่มีอะไรมาหยุดยั้งพวกเราได้อีกแล้ว จุดลำบากกว่านี้พวกเราก็ผ่านมันมาแล้ว แต่ เราเองก็เจอใบปลิวใบสมัครงานก็เพราะถังขยะนี่แหละ เอ้ยน้องพี่เราไปหาอาหารจากถังขยะอื่นกันดีกว่าไหม
พี่จ๋าตรงนั้น
แก
แน่ใจใช่ไหมว่าเจ้าลินตี้และเจ้าแมตตี้ได้รับการปล่อยตัวจากเรือนจำวันนี้
ครับผมแน่ใจครับ
ค้นหาพวกมันให้ทั่ว
เฮ้ยเจ้าหมอนั่น
หัวหน้าคุมคนงานก่อสร้างรัตตาไม่คิดเลยว่ามันจะตามหาพวกเราอยู่
เฮ้ยมันไม่ได้สำนึกผิดเลยสินะว่ามันทำผิดกับพวกเราไว้มากแค่ไหน
พี่คะพี่ต้องอดทนไว้นะคะ ถ้าพี่ก่อเรื่องอีกครั้งมันก็คงไม่จบแค่การจำคุกแค่ปี2 ปีแน่
2 ปีที่แล้ว
ขอร้องแล้วนะคะ อย่าทำแบบนี้เลยนะคะ
นี่ที่รัก เธอแน่ใจจริงๆงั้นเหรอ ว่าถ้าฉันไล่เขาออกไปตอนนี้ ชีวิตของเธอมันจะดีขึ้น หัวหน้าคุมคนงานก่อสร้างแห่งเมืองเดรก รัตตา เธอต้องคิดถึงสามีของเธอให้มากๆสิ เขาอุตส่าห์ทำงานหนัก แต่เขากำลังจะไม่ได้เงินจากการทำงานหนักของเขานะที่รัก ฉันนะเป็นคนที่เห็นใจเพื่อนมนุษย์มากๆเลยนะ เพราะงั้นไม่ต้องกังวลไป ท่านรัตตาครับ เสาค้ำในส่วนก่อสร้างที่3พังลงครับ และมีคนงานได้รับบาดเจ็บหลายคนเลยครับ มันเป็นความผิดพลาดของผมเองครับ ไม่นะ ส่วนก่อสร้างที่3คุณนาย เฮ้ย ไอ้พวกโง่ ทำไมพวกแกต้องสร้างความวุ่นวายให้กับฉันด้วยวะก็อีกแค่เสาค้ำก็ยังทำพลาด พวกเราแค่ทำตามแผนที่วางไว้ แต่เสาค้ำกลับพังลงมาอย่างกระทันหันครับ
ฉันคิดว่ามันเกิดจากวัสดุในการก่อสร้างไม่ได้มาตรฐานค่ะ
นี่พวกแกกำลังกล่าวหาฉันงั้นเหรอ นี่พวกแกกำลังบอกว่าฉันยักยอกเงินและใช้วัสดุที่ไม่ได้มาตรฐานงั้นเหรอ ฉันอุตส่าห์รับเด็กกำพร้าอย่างพวกแกเข้ามาทำงาน แต่พวกแกกลับคิดจะหักหลังฉันเนี่ยนะ ฉันไล่พวกแกออก และความเสียหายที่เกิดขึ้นทั้งหมด พวกแกสองตัวต้องเป็นคนรับผิดชอบ
พวกเราขอโทษค่ะ ท่านรัตตา ได้โปรดยกโทษให้พวกเราด้วยเถอะนะคะ
ฮะ ฉันไม่ใช่คนใจร้ายอะไรหรอกนะ แต่ถ้าไม่มีเงินก็ต้องจ่ายด้วยอย่างอื่น แถมพวกขุนนางส่วนใหญ่ก็มีรสนิยมแปลกๆซะด้วยสิ แกว่าไงนะ ไอ้แก ปล่อยฉัน ปล่อยฉัน ปล่อยฉันไว้ อย่าปล่อยมันเข้ามา
หยุดนะ หยุดดูนี้
หยุดมันทีช่วยฉันด้วย
หลังจากนั้นพี่ก็ได้รับบาดเจ็บเพราะต้องต่อสู้กับพวกคนงาน แถมยังต้องได้รับโทษเพิ่มกันอีก หนูไม่อยากเห็นพี่ต้องทรมานอีกแล้วนะคะ
พี่ขอโทษนะ เอาเป็นว่าตอนนี้พวกเรารีบหนีก่อนที่พวกมันจะเจอพวกเราจะดีกว่า ไอ้พวกเวรนั่น ถ้าพวกมันคิดว่าแค่การติดคุกแค่ปี2 ปี จะชดใช้ทุกอย่างได้ พวกมันคิดผิดมหันต์แล้วล่ะ เร็วเข้า รีบไปหาตัวพวกมันให้เจอ ต่อให้ต้องพลิกแผ่นดินหา ก็ต้องหาพวกมันให้เจอ
ท่านรัตนาครับ ท่านเองก็น่าจะรู้ว่าท่านในยุทธของเมืองเดดรานถูกส่งตัวไปยังเมืองหลวงแล้ว มันจะดีกว่าไหมครับ ถ้าหากพวกเราไม่สร้างความวุ่นวายที่นี่
นี่พวกแกกำลังพูดบ้าอะไร แกคิดว่าการทำเรื่องแค่นี้จะต้องมีคนคอยหนุนหลังด้วยหรือไง เฮ้ย พวกแกมันไร้ประโยชน์ ทำไมมีฉันสักคน พวกแกก็ไม่ต่างจากหมาข้างถนนหรอก ฮะ นั่น
รักเธอแล้วใจก็มีเสียงเพลง
ดูนั่นสิ ดูลาดลาวเอาไว้ด้วยล่ะ ถ้ามีคนผ่านไปผ่านมาแล้วก็ไล่พวกมันไปซะ ฉันจะไปทำธุระส่วนตัวสักหน่อย เฮ้ย ไม่แปลกใจเลย ที่ในตอนนั้นฉันไม่สามารถที่จะรวบรวมมานาได้ มันเป็นเพราะผลข้างเคียงของหินแกนเวทโบราณนี่เอง ฉันไม่คิดเลยแฮะ ว่ามันจะคอยดูดซับมานารอบๆตัวแบบนี้ ดูเหมือนว่า เจ้านี่จะดูดซับมานาจากโลกไว้ไม่ใช่น้อยเลยนะ ฉันต้องหยุดมัน ต่อให้ฉันจะดูดซับมานาจนพอใจ มันก็คงจะไม่สลายไปง่ายๆแน่ แต่ในตอนนี้ฉันขอรอของว่างจากลูลินก่อนก็แล้วกัน รูลินต้องกำลังเตรียมบางอย่างมาให้ฉันแน่ๆ เธอเฝ้าดูการทำอาหารของฉันมาตั้งหลายปี เพราะงั้นเธอเองก็จะต้องทำอาหารอร่อยเหมือนกับฉันแน่ๆ นี่ไม่ใช่ว่าฉันกำลังจะตายใช่ไหมเนี่ย ฉันหิวจะตายอยู่แล้ว รูลิน ไม่นะ นี่มันยากเกินกว่าที่ฉันจะทำได้ แง แอลเขาจะกินเจ้านี้ได้ไหมนะ ไม่นะแอล ฉันเป็นพยาบาลที่แย่ชะมัดเลย จริงสิ ฉันเรียกยีหูยาวนั้นมาช่วยจะดีกว่า เวทรักษาของเผ่าเอฟก็คงช่วยได้เหมือนกัน ถึงฉันจะไม่ชอบให้ยายนั่นเข้าใกล้แอลก็เถอะ แต่ในเวลาแบบนี้ฉันต้องนึกถึงแอลเป็นอันดับแรก เฮ้ยฉันไม่รู้ที่ตั้งของคลินิกเธอ แต่ก็คงสามารถตามตัวเธอได้จากกลิ่นที่ยังเหลือของเธอ อะไรเนี่ย ไม่เห็นจะได้กลิ่นอะไรเลย ให้ตายสิ หรือฉันควรจะไปซื้ออาหารจากร้านอาหารในเมืองดีไหมนะ แค่ไปซื้ออาหาร ทำไมฉันถึง ต้องมองหาคนช่วยด้วยล่ะ เวทรักษา นี่เผ่าพันธุ์ของมังกรก็มีเวทรักษาเฉพาะตัวอยู่เหมือนกันนะ นายทำอาหารอร่อยอยู่แล้ว เพราะงั้นทำต่อไปนะแอล สู้ๆ ฉันใช้เวทรักษาไม่ได้ แล้วก็ทำอาหารไม่ได้เรื่องเหมือนกัน ถึงตัวเธอจะเป็นเผ่าพันธุ์ที่วิเศษ และมีความสามารถที่มากมาย เธอก็ไม่ควรผลักไสหน้าที่หรือว่าสิ่งต่างๆไปให้คนอื่นนะ ไม่งั้นเธอจะเป็นคนที่ทำอะไรไม่เป็นเลยสักอย่าง จริงอยู่ที่เธอเป็นมังกร แต่เธอไม่สามารถอยู่รอดบนโลกได้เพียงลำพังหรอกนะ ทำไมต้องเป็นแบบนี้กันนะ ฉันทำอาหารเพื่อแอลไม่ได้เลยสักอย่าง ฉันจะกลายเป็นมังกรที่ไม่มีใครเอาไปทำเมีย
ทำไมคุณถึงมาทำกับฉันแบบนี้กันล่ะ ปล่อยฉันนะ ปล่อยฉัน
แค่เคยได้ยินมา พอได้มาเจอกับตัวจริงแล้ว เผ่าเอลฟ์นี่สวยไม่ใช่เล่นเลยนะ ฉันน่ะเคยไปคลินิกของเธอตั้ง 2-3 ครั้งเลยนะ จำฉันไม่ได้งั้นหรอ ฉันกำลังตามหาใครบางคนอยู่นะ คุณผู้หญิง พอจะเห็นใครน่าสงสัยแถวนี้บ้างไหม ถ้าคุณผู้หญิงไม่ยอมตอบดีๆ ฉันคงต้องบังคับให้คุณผู้หญิงพูดซะแล้วล่ะ <laughs> คุณพอจะรู้ไหม คู่พี่น้องแมตตี้และลินลี่ อยู่ที่ไหน
ไม่ว่าจะมองยังไงไอ้คนที่ผิดก็คือไอ้เวนนี่ ถึงถามไปเอลฟ์ที่อาศัยอยู่แต่ในป่าก็คงไม่รู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นในเมืองของมนุษย์หรอก ไม่มีทางที่เธอจะตอบคำถามของเจ้านี่ได้หรอก
ฉันรู้ว่าพวกเขาอยู่ที่ไหน
ฉันไม่ควรเดาอะไรไปทั่วสินะ
ทำไมเธอถึงรู้กันล่ะ
ฉันไม่ยอมบอกพวกคุณหรอก
หยุดนะยายบ้านี่ ไอ้เจ้าพวกนั้นมันติดหนี้ฉันอยู่นะ เอลฟ์ชั้นต่ำอย่างแกกล้าดียังไง ถ้าฉันจับเธอได้เมื่อไร ฉันจะทำให้เธอต้องเสียใจกับสิ่งที่เธอทำกับฉันวันนี้ ถ้าฉันจับเธอได้ เธอตายแน่ ฉันทนไม่ไหวอีกต่อไปแล้ว พี่ขอโทษนะ เมตตี้ ท่านรัตตา
ท่านรัตตา
ฉันทนต่อไปอีกไม่ไหวแล้ว ไม่เป็นไรค่ะ หนูเองก็ทนไม่ไหวแล้วเหมือนกัน อย่างน้อย ถ้าเราฆ่ามัน เราก็จะได้มีที่อุ่นๆให้หนีจากหน้าหนาวปีนี้ได้ โปรดติดตามตอนต่อไป ถ้าชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องว่างอย่างวุ่นด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ